เอามาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วว่า มาแต่ของเขา
เดินหน้าเลยเดินหน้าไปเรื่อยๆ
ของเราทำไมไม่มา กองยาวเราหาไทยเสียงดังไปเรียกร้องกองดังยิ่งฟังยิ่งฟังหัวใจพี่ข้างควรนา สิ่งฉับ กับพงมันใจพี่ร้องเชิญจวดอยากจะพบหน้านวลเอาลาลาลา อยากจะพบหน้านวลมาสุขสุนเสียหาเอามาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วว่า มาแต่ของเขาของเราทำไมไม่มา เธอใจที่เกิดนกยาวมาเถิดหน้าไม่น่าข่าว มาเถิดหน้าไม่น่าข่าวมาร่างของยากับพี่ยา เอามาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วว่า มาแต่ของเขาของเราทำไมไม่มา วันเพ็ญเดือน12เพียงต้องยาวก็ยังคงมีสงกรานต์อีกปีทุกทีไม่ขาดเลยนะ แต่งงานไปไหมหรือโกสงสัยตรงกันจะคืนเกี่ยวกับเอาละ จะคืนเกี่ยวกับต้องยาวแม่มา เอามาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วว่าแต่ของเรา ของเราทำไมไม่มา พอถึงเทศกาลงานทำบุญที่บ้านของเรา ถึงต้องยาสนุกเกี่ยวกับหนักหนา พอเขาพรรษาได้เวลาหมดสิ้นได้เวลาทอดกฐินเอาละ ได้เวลาทอดกฐินแล้วก็นี้ ที่โอย ยาวแต่ เรารำตาโตมา ตัว สิงโตเขาไม่ถูกผ่านไป ปากนี้ตามไปเอาลาลา ลา ลาปากนี้ไม่ตามไว้เหตุไหนไม่เห็นมา โลกตุ้งบัง สามีเดินโจ ละเอ มาไหนไป อ่อนเพ อากอนก็อ่อนอาว่าเย็นเย็นเย็นแต่เย็นระยะ ลุงไหลลายอีเช่นนี้ไม่น้อยไม่อ่อยยินไม้นักร้องที่ไร อยู่บนยอดยางต้องหัวละไทย ไทยละอางหนึ่งสุราที่เคยเลี้ยงน้องเคยเลี้ยงแล้วแก่ น้องเรียน นอน เนียน ใจอ่อนอารมณ์เรียกหัว โอ้ย สำอ้อยอ่อนเจ้าเอรอน รำที่ไทย ตัก แล้วก็หายเรียบร้อยแล้วเมื่อเรา สิ่ง เดินไป ไม่เห็นมีใครมาติดทางคอยเว
ที่สำนักปฏิบัติธรรมวิเทศกิติธรรมบ้านเขาเกตหมู่ที่ 4 ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ นายThomas tanเป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และเป็นประธานกล่าวถวายผ้ากฐินสามัคคี สิงคโปร์ไทยแลนด์ โดยมีพระครูวิเทศกิติธรรม เจ้าคณะอำเภอตอนใต้ประเทศสิงคโปร์ ประธานสำนักปฏิบัติธรรมวิเทศกิติธรรม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีคณะศิษยานุศิษย์ทั้งชาวไทย และต่างประเทศเข้าร่วมพิธี พร้อมกันนี้นายThomas tanพร้อมคุณแม่และครอบครัวได้ร่วมแจกลอตเตอรี่พร้อมเงินสดให้แก่ผู้เข้าร่วมพิธีทอดกฐินดังกล่าว สำหรับการทอดกฐินสามัคคีเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานและมีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่มีอานิสงส์มากที่สุด สำหรับการถวายผ้ากฐินถือเป็นการทำบุญพิเศษที่ทำได้เพียงปีละครั้งและต้องอยู่ภายในกำหนดเวลา1 เดือนตามพุทธบัญญัติ ดังนั้นอานิสงส์หรือผลดีจึงมีหลายประการ กล่าวคือได้สงเคราะห์พระสงฆ์ผู้จำพรรษาให้ได้ผ้านุ่งห่มใหม่ ได้ชื่อว่าทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างกุศลจิตแก่ผู้ทำบุญ เพราะทำด้วยความเลื่อมใสศรัทธา อีกทั้งการทอดกฐินยังก่อให้เกิดความสามัคคี เป็นการร่วมมือกันทำคุณงามความดี และหากการถวายกฐินนั้นมีส่วนในการบูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม ก็จะได้ชื่อว่ามีส่วนช่วยรักษาศาสนสถาน และศาสนาวัตถุให้ยั่งยืนต่อไปอีกด้วย
ตาบ่อยู่ไกลเลยตาพี่ถึงแล้วพี่จึงได้มา พี่ถึงแล้วพี่จึงได้มาเพราะรักของยาเดินมาแต่ไกล ที่คนบ้านนอกรอใครก็ไม่เป็นขอได้เย็นและจงได้มีตา แม่จะทำนักหนาไม่มีสติขอให้มีชาวนา ห่วงมะนาวสมัยฉันสาวโอ้แม่แก้วสวัสดิกา เรนโหสร้างรอกันดา เรนโหสร้างรอกันดาท่านมาจะมาวิวัฒน์ให้ถูกเอ้ย สวยก็จริงนะน้องใส่ทองมาที่มาสวมแขนนี่ละแฟนของสุรพลแต่ละคนก็นางมนสวยจัง นั่งกันเป็นแถวแถวกินข้าวกันมาแล้วหรือยังจะมัวแต่ฟังเราไปเอกของเรา